ปิ้งย่างมาร์ชเมลโล่อร่อยอร่อยค่ะ
ต้องมีตั๋วก่อน มีแก้วน้ำก่อน
เด็กๆ ปีใหม่ค่ะ เด็กๆปิ้งปาร์ตี้กันค่ะ
นี่ได้แล้ว ทีนี้ก็
น้องข้าวปลาให้ดูนะนะ โอ้โห
อ๋อได้แล้ว
หอมมากเลย
มามี่โอ้ยตาย
เดี๋ยวชิมดิ
นี่พ่อพี่พ่อพี่ดูพรุ่งนี้พี่บีอยู่ไหมตอนเย็นอ่ะ
พรุ่งนี้พี่นี่ยังหยุดค่ะ
ไม่ตอน
โรงเรียนเปิดวันจันทร์ค่ะ
เออ
อ่ะ ร้อนอร่อย นี่ค่ะ ร้อนอร่อย
จานเข้าไป
หอมมัสเมลโล่ปิ้งค่ะ
จานดูดีสุดแล้ว
นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ แล้วสาหร่ายปิ้งได้ไหมเนี่ยเด็ก
แต่ตัวคุณไม่ดีแล้วนะอืมเต็มมือ
ๆ มีเพลงประกอบด้วย
ไม่มันนานจังเลย มันมันจะสุก
เมื่อไหร่จะสุกหอมเลย
มีไม้ไหม
เป็นโอ้โห
มีไม้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนุ่มค่ะ อยู่ข้างนอกค่ะ
มันยังพังแล้วน่ะ
ดูดิของเขาที่พังแล้วเนี่ยกัปตันไม่ดูเลย
อะไรอ่ะบอกแม่แน่
เตะบอลอยู่ข้างนอก แอบดูสาวๆ
เสียงอะไรอ่ะพังอะไรอ่ะ
มันเตะโดนสเก็ตบอร์ดผมอ่ะพี่
อ้าวเหรอ
ก้นหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
สงสัยเราต้องไปเคลียร์ข้างนอกกันแล้วแหละทำไม
แล้วปิ้งแป๊บเดียวแล้วไปเคลียร์เพื่อนกัน
มันกินอ่ะ ทำไมเราไม่เอาไม้จิ้มฟันเอา เออ
เอา
เอาเว้ยเกินไป
อ้าวลืมใส่ยืดยืดยืดกันแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ยืดยืด
เสียมูพี่
ยืดยืดหอม
ฟอดยิฟอดปิ้นหน่อยได้ไหม
ปิ้งไหน ไปไปเคลียร์เพื่อนก่อนเหรอ
ฟอดฟอดก่อน
นี่ค่ะ
ยิว
สอง
ขโมยที่เข้าไปเหรอ
มาแล้ว
เย้
เอาเอาเอาแยกที่นั่งเด็ก
เย้
โอ้โหกำลังฟินเลยในการถ่ายเลย เอามาทำอะไรแค่ฟันเหรอคะ
ป้ากวางมีเก้าอี้
อ๋อโอเค เดี๋ยวนั่งขอยืนก่อน
วิ่งหาสีส้มไหนก็ได้
ได้ค่ะลูก
โอ้มันเล็กมันเล็กมากงั้นที่ดูเก้าอี้ตรงนั้น
มาค่ะ ปีใหม่ส่งท้ายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กๆทำมัสเบลโล่กันค่ะ
ขอทำนี้ไหมมาไปโดไว้แล้วนะแล้วก็แบบนี้แล้วก็จะมันเป็นแบบนี้อันนี้ของกินเดียวนะแยกร้อนอ่ะ
ก็เบาๆสิคะทำแล้วเก็บกันดีๆนะลูก
ก็แล้วขอปั่นใช้ไม้สั้น ไม้เดียว
สามสาวค่ะ
แต่มันง่ายนะ
มันร้อนไหมน่ะ มันรสชาติยังไงอ่ะ หอมๆ หวาน
ว่ามันกินไหมหน่อย
ๆเหมือนช็อกโกแลตแบบโว้ย ควัน มันติดกันแล้วค่ะ ควันฟุ้งเลยค่ะ
โอ้ยตายว่ายังไงล่ะเนี่ย
เอ
เอิมคือจะได้กินตอนไหนคือ โต๊ะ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 
หอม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 
ดูนี่สิฉันไม่กลัวความร้อนอะไรเลย
ไม่เว้ย
เดี๋ยว โอ๊ะ
โอ้ยร้อนไหมล่ะร้อนไหม
ฉันจะกินพื้นที่ตรงนี้ นี่เปิดยังไง เปิดอยู่ใช่ไหม
มันจะกินได้
อะ ฉันทำที่นี้
โอ้พี่ทำไรเนี่ย
เออ
<laughs> แดดมันส่องต้องมาทางนี้
นี่ไง
อ่ะดูสาวน้อยทอดปากไหมค่ะ เต็มปากเลยค่ะอร่อยค่ะ
โอ้เป็นใหญ่เลย นี่จะม้วนม้วนม้วนแบบนี้
เติมอีกค่ะเติมเติมมัสเมลโล่อีก
เป็นสายไหม
ยัง
หืมถ้ากินถ้ากินไม่ปิ้งมันไม่อร่อยใช่ไหม ไม่อร่อยต้องปิ้งปิ้ง
มันฝาด
มันฝาดจริงไหมคะมันฝาดไหมคะ
โอ้
เป็นสายไหม
ไม่วิ่งเป็นไงแมงมุม
ยี่ห้อ
อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
เป็นสายไหมเลย
ของทอปั่นใช่ไหม
อืม
ขอปลาสีชมพู มีใครฝั่งนี้ไหม ฉันไม่เอาแล้ว
แล้วแล้วปิดละ
หอมอร่อย
เออ
โอ้ยเยิ้มอะไรขนาดนั้นเลย
เยิ้มเกิน ไม่ฉันกลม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 แบบนี้แล้วก็กิน
รถมารถมา
ได้ยินก็นึกว่าเสียงฝนตก ฝนตกนี่โอ้โห โอ้ย
หอมหอมอ่ะโอ้โหยืดยาว
จบ จบกันนะเมโล
อะ เออ